สวัสดีจ้า ตอนนี้พวกคุณอยู่กับปากเปล่า วันนี้เราจะมาสปอยเรื่อง About her เรื่องราวของหนุ่มสาวเพื่อนรักที่เป็นเพื่อนสนิทกันมาตั้งแต่เด็ก ฝ่ายผู้หญิงเป็นคนที่สวยและเก่งไปซะทุกด้าน ส่วนผู้ชายกลับห่วยแตกทุกเรื่องและไม่เคยมีเป้าหมายในชีวิตเลย จนวันหนึ่งเขาเกิดหลงรักเพื่อนสาวขึ้นมา ทำให้เขาอยากเปลี่ยนแปลงตัวเองตั้งเป้าหมายในชีวิต และตั้งใจที่จะบอกรักเพื่อนสาวคนนั้น แต่ดันมีคู่แข่งมาจีบตัดหน้าซะงั้น เรื่องราวจะเป็นยังไงมาดูกัน เริ่มเรื่องกันที่หนุ่มหน้ามนคนผมแสกกลางที่วิ่งหน้าตั้งหน้าตาตื่นเข้ามานี่ เขาชื่อว่าบอส และสาวหน้าเหวี่ยงที่ยืนหน้าบึ้งปากคว่ำอยู่นี่เธอชื่อว่าเหมย เหมยเป็นเพื่อนสนิทของบอสนั่นเอง เหมยเป็นคนที่ขี้บ่นขี้โมโห แต่ว่าเรียนเก่งมาก ต่างกับบอสที่ไม่ได้เรื่องได้ราวเลยสักอย่าง บอสวิ่งมาถึงก็โดนเหมยบ่นชุดใหญ่จนหูชา เพราะว่าบอสมาช้า เธอจะรีบกลับไปทำการบ้านเป็นเด็กดีจริงๆ พอบ่นเสร็จทั้งคู่ก็พากันเดินกลับบ้าน และที่ทั้งสองคนกลับบ้านพร้อมกันทุกวัน เพราะว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทกันและบ้านอยู่ตรงข้ามกันมาตั้งแต่เด็กนั่นเอง ตอนมืดเหมยก็จะชอบมากดกิ่งเรียกบอสทุกวี่ทุกวันเป็นประจำ เหมือนเป็นกิจวัตรประจำวันไปซะแล้ว วันนี้เหมยก็มาอีกเหมือนเดิม เหมยถามบอสเรื่องการบ้านว่าทำหรือยัง บอสก็กวนตอบว่าใครเขาทำกันเขาหล่อลอกเหมยอยู่ทุกเช้าจะทำทำไม เหมยก็ว่านี่จะเข้ามหาลัยแล้วนะ พอเหมยเริ่มจะบ่นบอสก็ลุกหนีไปนอน เหมยเลยถามว่าถ้าไม่มีเธอแล้วจะทำยังไง บอสก็ว่าเขาพยายามแล้ว แต่จะทำยังไงได้เขาไม่ได้เก่งแบบเหมย เหมยเลยคิดวิธีให้ บอกให้บอสลองตั้งเป้าหมายในชีวิตดู ไม่ต้องเป็นเรื่องเรียนก็ได้ บอสก็ยังฉลาดคิดไม่ออกอยู่ดี บอกว่าเรื่องเรียนเขาไม่ได้ กีฬานี่ยิ่งแย่ไปใหญ่ แล้วก็นึกขึ้นได้ว่าเขาเล่นดนตรีได้เหมยก็เลยเห็นด้วยแล้วบอกให้บอสสู้ๆ เป็นกำลังใจให้ตลอด กลางดึกแม่บอสโทรเข้ามาหา บอสก็คุยกับแม่ไปหน้าเศร้าไปและสักพักก็เข้านอน เช้าวันต่อมาบอสกับเหมยก็มาโรงเรียนพร้อมกันเหมือนเดิม บอสถามเหมยว่าโตไปอยากทำอะไร เหมยก็ถึงกับงงเพราะปกติแล้วบอสจะไม่ชวนคุยเรื่องที่มีสาระแบบนี้ บอสก็เลยบอกว่าเขาอยากรู้บ้างว่าเพื่อนเขาชอบอะไรเหมยก็เลยทำท่าคิด แล้วก็ถามบอสว่ารู้จักที่ที่หนึ่งไหมที่มีบอลลูนเยอะๆ บอสด้วยความหัวไวก็ตอบทันทีว่างานวัดเหรอ เหมยก็ถึงกับเซ็งแล้วก็บอกว่าที่ตุรกีไงที่มีบอลลูนเยอะๆ เธออยากจะไป แล้วเหมยก็เล่าเรื่องความฝันของเธอให้บอสฟังไปเรื่อย เล่าไปยิ้มไปจนบอสรู้สึกอิจฉา เพราะว่าเหมยดูมีความสุขมากเวลาเล่าถึงความฝันของตัวเอง และเขาก็อยากมีความฝันแบบเหมยดูบ้าง ตอนมืดเหมยโทรเข้ามาหาบอส ถามบอสว่าว่างไหม แล้วก็ชวนบอสไปด้วยกันในวันพรุ่งนี้ วันต่อมาทั้งสองคนก็พากันมาในที่ที่หนึ่ง นั่นก็คือดาดฟ้าของตึกนั่นเอง บอสก็ถึงกับงงเลยว่าทำไมเหมยถึงอยากมาที่นี่ เหมยบอกว่าเขาเห็นในหนังมันสวยดีก็เลยอยากลองมาบ้าง และเหมยก็ส่งหูฟังให้บอสฟังข้างหนึ่ง สักพักบอสก็พูดขึ้นมาว่าเขาอยากลองจริงจังดู เหมยก็รีบถามทันทีว่าจริงจังเรื่องอะไร บอสก็เขินไปตอบไป บอกว่าเรื่องดนตรีที่เขาจะลองจริงจังดูทำเหมือนจะจีบเหมยเลยเหมยก็ทำท่าตื้นตันที่เพื่อนคิดได้แบบนี้แต่สุดท้ายบอสก็เบรกเหมยหัวทิ่มเพราะว่ายังไม่รู้ว่าจะเริ่มจากตรงไหนดีเหมยก็เลยคิดให้โดยการเริ่มจากการลองร้องเพลงแต่พอร้องออกมาเท่านั้นแหละแทบจะพาไปสมัครเป็นนักร้องเสียงเพี้ยนกันเลยทีเดียวอันดับต่อมาก็เป็นการลองสาย อี ดี เอ็ม แต่ก็ไปไม่รอดและต่อไปก็เป็นสายแรปเปอร์แรปทีเหมือนบ่นอะไรไม่รู้ก็ไปไม่รอดอีกตามเคยจนเหลือข้อสุดท้ายก็คือการเป็นนักแต่งเพลงก็เลยลองมาทางนี้กันดูตัดมาที่โรงเรียนบอสนอนหลับอยู่บนโต๊ะเหมยเดินเข้ามาก็เอาแต่นั่งมองบอสตาหวานเยิ้มอยู่แบบนั้นพอเสียงกิ่งดังบอสก็สะดุ้งตื่นเหมยรีบหันหน้าหนีทำเป็นไม่สนใจทันทีเหมยว่าบอสว่าคุยกับสาวจนดึกเลยไม่ได้นอนใช่ไหมบอสก็รีบตอบกลับทันทีว่าสาวที่ไหนมีเหมยคอยตามเป็นแม่อยู่แบบนี้เหมยได้ทีก็เลยถามว่าเขาไม่สวยตรงไหนบอสก็เลยว่าไม่ทั้งสองคนก็พากันวิ่งเล่นไล่กันอย่างกับเด็กอนุบาลหลายวันต่อมาเป็นวันก่อนวันวาเลนไทน์บอสก็เอาแต่นั่งเครียดแต่ว่าไม่ใช่เรื่องเรียนเป็นเรื่องการวางแผนว่าจะเอาของขวัญวาเลนไทน์ให้เหมยยังไงดีลองซ้อมให้ตุ๊กตาก็ไม่ได้ให้ดอกไม้ก็ไม่เอาและอยู่ๆก็นึกขึ้นมาได้ว่าจะอัดเสียงใส่ตุ๊กตาเป็ดวันต่อมาพ่อหนุ่มหน้ากวนบาทาคนนี้เขาชื่อว่าพี่ท็อปเป็นหนุ่มที่ชอบเคลมตัวเองว่าหล่อเท่สเปคสาวๆพี่ท็อปแอบชอบเหมยมานานมากแล้วแต่เหมยก็ไม่เคยสนใจย้อนกลับไปวันวาเลนไทน์ปีก่อนพี่ท็อปเข้ามาจีบเหมยเอาของขวัญวาเลนไทน์มาให้เหมยแต่เหมยก็ไม่ชอบไล่พี่ท็อปกลับไปจนพี่ท็อปหน้าแตกละเอียดหมอไม่รับเย็บกันเลยทีเดียวกลับมาปัจจุบันพี่ท็อปกับพวกก็มาด้อมๆมองๆสอดส่องดูเหมยในห้องเหมยก็นั่งอยู่คนเดียวอยู่ๆก็มีหนุ่มเอาตุ๊กตาเป็ดอัดเสียงมาให้เหมยและเหมยก็รับไว้ด้วยทางด้านบอสที่กำลังวิ่งหน้าตั้งเอาตุ๊กตาเป็ดมาให้เหมยเหมือนกันเป็นตุ๊กตาแบบเดียวสีเดียวกับที่หนุ่มอีกคนเอามาให้เลยบอสวิ่งมาถึงก็เห็นเหมยรับตุ๊กตาคนอื่นไปแล้วบอสก็ได้แต่ซ่อนตุ๊กตากับความเศร้าเอาไว้แล้วก็ยิ้มแห้งๆให้เหมยไปหนึ่งทีตอนเย็นหลังเลิกเรียนเหมยเดินถือตุ๊กตากลับบ้านพร้อมกับบอสบอสก็แซวเหมยว่าชอบเลยสิเหมยด้วยความที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็ถามบอสว่าน่ารักไหมและพรุ่งนี้หนุ่มคนนั้นก็ชวนเธอไปดูหนังด้วยนะบอสก็เลยบอกว่าก็ไปสิเหมยก็รีบตอบทันทีว่าไปอยู่แล้วและก็พากันแยกย้ายเข้าบ้านก่อนจะเข้าบ้านบอสก็อวยพรเหมยอีกว่าเที่ยวให้สนุกนะช่วงหัวค่ำบอสเดินออกมาหน้าบ้านก็มาเจอเพื่อนมายืนรอเหมยอยู่แล้วก็ฝากซองเอกสารให้บอสเอาไปให้เหมยหน่อยบอสด้วยความเป็นคนดีก็เปิดของคนอื่นดูทันทีและเอกสารข้างในก็เป็นเอกสารที่เหมยจะไปเรียนต่อเมืองนอกบอสก็ตกใจที่เหมยจะไปเรียนต่อเมืองนอกแล้วไม่บอกเขาเลยหลายวันต่อมาบอสก็ไม่มาเรียนเลยเหมยก็ได้แต่นั่งเรียนไปหน้าคว่ำไปเพราะเพื่อนหายไปไม่บอกทันใดนั้นเองผู้ชายคนนึงก็วิ่งหน้าตั้งเข้ามาบอกว่าบอสลาออกจากโรงเรียนแล้วนะเหมยได้ยินแบบนั้นก็ไม่รอช้ารีบกลับบ้านทันทีมาถึงหน้าบ้านบอสก็กดกิ่งแทบพังพอบอสเดินออกมาเหมยก็โมโห ว่าบอสมีอะไรทำไมไม่บอกเขา ลาออกจากโรงเรียนก็ไม่บอก เป็นอะไรก็ไม่บอก บอสก็เลยเถียงเหมยกลับว่าทีเหมยยังไม่บอกเขาเลย เรื่องที่จะเลิกเป็นไกด์บอลลูนที่อยากไปลืมความฝันของตัวเองแล้วเหรอ เหมยก็ว่าความฝันกับความชอบมันกินกันไม่ได้ คนแบบบอสจะไปรู้เรื่องอะไร บอสก็น้อยใจว่าใช่เขาจะไปรู้อะไร แล้วเหมยจะมาสนใจเขาทำไม เขากับเหมยเป็นแค่เพื่อนกันไม่ใช่หรอ เหมยก็โกรธบอกว่าบอสจะทำอะไรก็ทำ จะเป็นอะไรก็สิทธิ์ของบอส แล้วก็เดินกลับเข้าบ้านไป บอสก็ตะโกนตามหลังเหมยไปอีก ว่าดีงั้นเหมยก็เลิกยุ่งกับเขาได้แล้วนะ และหลังจากที่บอสกับเหมยไม่ได้เจอกันแล้ว บอสก็ได้แต่นั่งเสียใจ บอกว่าหากย้อนเวลากลับไปได้ เขาจะเชื่อเหมยมากกว่านี้ จะฟังเหมยมากกว่านี้และใส่ใจเหมยให้มากกว่านี้ ถ้าเขาทำแบบนั้นได้วันนี้ก็ไม่ต้องมานั่งเสียใจเพราะความไม่มั่นใจในตัวเอง มีแต่เหมยคนเดียวที่คอยมองและเชื่อมั่นในตัวเขา ถึงเขาจะไม่ฉลาดและเก่งอะไรเลยสักอย่าง ถ้าเขาได้เจอกับเหมยอีกครั้ง เขาจะบอกกับเหมยว่าขอบคุณนะหกปีต่อมาบอสเรียนจบแล้ว และตอนนี้บอสก็ได้เป็นนักแต่งเพลงตามเป้าหมายที่เขาเคยวางไว้กับเหมยด้วย บอสกำลังแต่งตัวออกไปทำงาน อยู่ๆก็มีคนมากดกิ่งหน้าบ้าน พอบอสเดินออกมาคนที่มาหาก็คือเหมยนั่นเอง เหมยมาในลุคใหม่ผมสั้นหน้าตาบ้องแบ๊ว พอบอสเจอเหมยก็ปากเสียใส่ทันที วันไหนบอกว่าจะไม่ยุ่งกับเขาแล้ว บอสแซวเหมยเรื่องที่ตัดผมสั้นว่าอกหักเหรอ เหมยก็ทำท่างงถามว่าอกหักจากใคร บอสก็เลยว่าพ่อหนุ่มวาเลนไทน์คนนั้นไงยังไม่เลิกกันเหรอ เหมยก็ตอบว่ายังยังไม่เลิก บอสก็ทำหน้าเศร้าทันที เหมยก็เลยบอกว่าเลิกได้ยังไงยังไม่ได้คบกันเลย บอสถึงกับดีใจออกนอกหน้านอกตา และเหมยก็เอาบัตรไกด์ออกมาโชว์บอสบอกว่าเขาได้เป็นไกด์แล้วนะ แถมบอสก็ยังชมเหมยว่าสวยอีก ทั้งสองคนก็กลับมาดีกัน เหมยเข้ามาในบ้านบอสก็เจอตุ๊กตาเป็ดตัวที่บอสเคยอัดเสียงไว้ให้เหมย พอเหมยเปิดฟังก็เป็นเสียงบอสที่เขาบอกว่าเขาชอบเหมย จบลงไปแล้วสำหรับ About Her เป็นยังไงกันบ้าง ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ และอย่าลืมกดกระดิ่งจะได้ไม่พลาดคลิปสนุกๆจากช่องเรา บ๊ายบาย